คนที่สอนที่เราเนี่ยเป็นแค่กลุ่มเดียวที่ยังทำงานจริงๆจังอยู่ คือที่อื่นจะเป็นแบบเกษียณมาแล้ว หรือว่าอาจจะเคยทำหนังมาเรื่องสองเรื่องมาสัก 10-20 ปีที่แล้ว หรืออาจจะ ไม่รู้ว่าเป็นใครด้วยซ้ำอะไรเงี้ย แต่ของเราคือทุกคนสามารถเรียกโปรไฟล์ได้ สามารถได้ว่าโอเคอาจารย์คนนี้คือใคร เรียกโปรไฟล์มาดูหน่อย ทำงานจริงไหม มีรางวัลอะไรบ้าง เรียกได้หมด นี่คือตอนที่เราเลือก อาจารย์มาสอนที่ฮาวเนี่ยเราคิดว่า มันเหมือนกับว่าสมมุติว่าอย่างนี้ คือ Hal เป็น พูดงี้ดีกว่าตอนที่เราตั้ง Hal ขึ้นมาเราหวังว่ามันจะเป็นโรงเรียนทางเลือกสำหรับคนที่ชอบ ภาพยนตร์คือ หลายที่จะคิดว่าการเรียนภาพยนตร์จะเรียนแค่ คือมันจะมีหลายหมวดอย่างเช่นหมวดการแสดงอย่างเดียว หรือว่าหมวดของคนที่เขียนบทอย่างเดียว หรือว่าหมวดของคนที่ production อย่างเดียวเราพยายามที่จะ คิดว่าโอเคเรา ไม่อยากจะให้มันแยกกันเพราะว่าจริงๆแล้วภาพยนตร์มันเกี่ยวเนื่องกันหมดโดยเฉพาะภาพยนตร์ยุคใหม่คือว่ายุคใหม่เรา เหมือนกับว่าเราโตมาจากกองจงหมดทุกคนเลยเราก็เลยคิดว่าการเรียนรู้ทุกอย่างไปเลยดีกว่า ฉะนั้น ตอนที่ตั้งมันขึ้นมาเนี่ยก็เลยใช้แนวคิดเนี้ยเป็นยืนพื้นว่าเราเรียนทุกอย่างพร้อมกันดีกว่า ตอนนี้เราเปิด basic อยู่4คลาสแล้วก็บวก1ก็คือ คลาสที่เล็กที่สุดของเราคือคลาส Junior Short ก็คือจริงๆเราเป็น เรียกว่าเป็นคลาสที่ทำให้เด็กรู้ว่า จะชอบไหมจะชอบการทำหนังไหมเพราะว่าบางทีเด็กมันอยู่ในวัยที่ ยังค้นหาตัวเองอยู่ เราก็เริ่มด้วยกันแบบโอเคน้องจะชอบไหม กับการทำหนังเราก็จะ เรียนแบบกระบวนการที่พวกเราทุกคนเคยผ่านมาคือเขียนบทถ่ายตัดแล้วก็มานั่งดูกันว่ามีปัญหาอะไร คลาสที่2ที่ ซีเรียสขึ้นมาก็คือคลาสเขียนบท ซึ่ง เป็นคลาสที่พูดงี้ดี คอนเซปต์ของที่เราคือ เราจะเลือกคนที่เด่นเฉพาะด้านแต่ละด้านมา อย่างคนเขียนบทคนที่2ก็จะเป็นนวพลซึ่งแบบเขาฉายแววเรื่องการเขียนบทแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ก็จริงๆแนวทางการสอนของเรา คือผมไม่ได้ว่าง่ายคือผมไม่ได้เรียนฟรีมาฮะเพราะฉะนั้นวิธีการ approach ในการเขียนบทของเราโดยปกติอ่ะ มันก็จะเป็นค่อนข้างแบบซึมๆตามธรรมชาตินิดนึงหมายถึงว่า สังเกตเอาหรือว่า เรียนรู้จากคนรอบๆตัวอะไรแบบนี้เราก็รู้สึกว่ามันเป็นวิธีการที่ดีเหมือนกันเพราะว่า มันทำให้เราไม่ต้องยึดติดกับกฎมากฮะเรามันอาจจะแบบ ทำให้เราเจอเส้นทางใหม่ๆได้หมายถึงว่าถ้าเกิดเราพยายามยึดโครงสร้างบทอะไรแบบจริงจังมากเราก็จะแบบเราจะติดอยู่กับกรอบนั้นหรืออะไรแบบเนี้ย เราก็เลยแบบ ค่อนข้างใช้วิธีที่แบบเปรียบเทียบกับชีวิตประจำวันหรือว่า คือผมรู้สึกว่าการคนเรามันเป็นนักเล่าเรื่องอยู่แล้วมันพูดมันสื่อสารกันนะผมว่ามันหลักการมันก็ไม่ได้ต่างกันมากแหละเพียงแต่ว่าพวก ภาษาภาพยนตร์อะไรมันก็เป็นสิ่งที่ต้องรู้ในการที่จะทำภาพยนตร์ฮะแต่ว่า ตัวเรื่องที่จะเล่าหรืออะไรต่างๆวิธีการต่างๆหรือแบบเนี้ยจะค่อนข้างมาจากชีวิตประจำวันรอบๆตัว แล้วคนเรียนก็จะได้แบบสังเกตง่ายๆหรืออะไรแบบนี้ครับจะได้รู้สึกว่า เขียนบทไม่ได้แบบไกลตัวขนาดนั้นมันก็คือเรื่องรอบๆตัวเราอะไรเงี้ยประมาณนั้น
แล้วก็แบบ อย่างคลาสต่อมาก็เป็นคลาส production ก็จะให้ไพรัชมาเพราะไพรัชเขาแบบเขาเป็นสาย production pure เลยแล้วก็เขาไม่ได้จบภาพยนตร์มาคืออาจารย์ที่สอนมาทุกคนเนี่ยไม่มีใครจบภาพยนตร์เราเชื่อว่าถ้าการเรียนภาพยนตร์โดยคนที่จบภาพยนตร์มาเราจะได้ เคลื่อน legacy บางอย่างที่ มันมีเฉพาะคนภาพยนตร์เท่านั้นที่สอนกันซึ่งเนี่ยมันมีเยอะพอแล้ว เราหา legacy ที่จากคนที่ไม่มีดีกว่า เพราะว่า
เฟรมแรกนะ
ถ้าเราจำกันได้ ผู้กำกับดังๆส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้จบภาพยนตร์ทั้งนั้น
ที่ครึ่งเฟรมแต่ว่าครึ่งเฟรมมันไม่ใช่ครึ่งเฟรมอย่างนี้นะ อย่างเงี้ยไม่ใช่ครึ่งเฟรมจริงครึ่งเฟรมมันคือแบบ มันคืออย่างเงี้ย มันคือครึ่งละซอยเยอะๆส่วน
ก็
เดี๋ยวเราตีเส้นก็ได้เป็นอย่างนี้
ขอเล่าก่อนละกันนะครับคือทุกวันนี้ผมทำงานที่เป็น production ด้วยทำผู้กำกับทำผู้ช่วยแล้วก็เข้าไปในส่วนของโพสต์ด้วยคือทำตัดต่อด้วยอะไรเงี้ยหรือว่าบางทีก็แบบ เข้าไปดูเขา mix เสียงทำสีอะไรอย่างงี้กันอะไรเงี้ยเราก็เลยพอจะเข้าใจทั้ง process ของมันแต่ว่า เหนือสิ่งอื่นใดคือจริงๆแล้วเป็นคนทำหนังสั้นมาก่อนนะครับก็เลยเหมือน โตมาจากตั้งแต่แบบ ไม่มีอะไรเลยจนแบบก็ได้เข้าใจ production มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นวิธีคิดของคลาสมันก็คือ จริงๆเหมือนเอาประสบการณ์ซึ่งมีอาจจะไม่เยอะมากอะไรเงี้ยของผมตั้งแต่ทำมาตั้งแต่เป็นหนังสั้นจนเป็น หนังยาวจนเป็นโฆษณาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเอามาเรียบเรียงใหม่แล้วก็มาแชร์กับคนที่เข้ามาเรียนนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันเหมือนเป็นการทบทวนตัวเองด้วยครับ
มันเกิดจาก 4 ส่วนหลักๆคือบท การแสดงแล้วก็ภาพแล้วก็ การพิถีพิถันกับภาพมันก็ช่วยให้
พยายามจะพุชให้ทุกคนทำหนังคนละหนึ่งเรื่องหรือว่าบางคลาสถ้าเกิดแต่ละคนมีอยากเป็นคนละตำแหน่งกันอะไรเงี้ยก็ทำไปเรื่องเดียวไปเลยแล้วก็ไปแบบ ลุมผสมกันช่วยกันทำหนังหนึ่งเรื่องนั้นขึ้นมา ซึ่งแต่ว่าระหว่างที่จะเป็นหนังสั้นหนึ่งเรื่องนั้นอะไรเงี้ยอาจจะมีการทดลองเล่นๆอะไรเงี้ยออกไปถ่ายโฆษณา โรงเรียนบ้างหรือว่าแบบเอาขายหัวเราะมาทำมาตัดต่อเล่นๆอะไรเงี้ยครับ
คือหมดคอร์สหนึ่งโดยพื้นฐานนะฮะคือผมเข้าใจว่า บางคนอาจจะมาเรียนแล้วอาจจะพบว่าเราไม่ได้ชอบเขียนบทก็ได้แต่ว่าอย่างน้อยเวลาครั้งหน้าเขาดูหนังเขาจะสามารถดูเป็นบทได้ครับหมายถึงว่าเอาเข้าจริงคือ การ create บทสร้างบทขึ้นมามันต้องใช้ประสบการณ์ส่วนตัวมันต้องใช้ประสบการณ์ชีวิต ช่วยด้วยแต่ว่าไอ้เรื่องความเข้าใจในทางบทมันจะสอนได้ คืออย่างน้อยๆคือจบไปสมมุติไม่เขียนบทแต่อย่างน้อยเวลาดูหนังอ่ะมันจะดูเป็นบทได้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
คือ production มันคือการทดลองอะครับมันต้องทำให้เยอะที่สุดแล้วมันจะรู้ว่าแบบไหน มันคือเราโอเคกับมันหรือว่าเราไม่โอเคคืออาจจะไม่มีดีหรือไม่ดีแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือตัวเจ้าของงานเองชอบกับวิธีการแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่ง สิ่งที่ผมพยายามทำก็คือ push ให้ เกิดการทดลองอันนี้แต่ในขณะเดียวกันคือเราได้ตกตะกอนพื้นฐานบางอย่างที่เรา ได้ลำดับมันมาจากการทำงานนะครับคือ สมัยเราเรียนอาจจะแบบสงสัยว่าทฤษฎีนี้เนี่ยทำไมมันต้องมีแบบนี้ทำไม มันถึงต้องทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอทำงานแล้ว โอเคเราเข้าใจแล้วทำไมมันต้องทำแบบนี้แต่ว่าคนที่เขายังเรียนอยู่หรือว่าบางคนที่ไม่เข้าใจเขาก็ไม่รู้ไงว่าแบบทำไมมันต้องทำก็คือเป็นการเป็น shortcut เป็นการที่เราตกตะกอนเอาสิ่งที่เรา โอเคเรารู้แล้วว่ามันมีสิ่งเหล่านี้มีที่มาที่ไปอย่างไรและเรา เอามาจัดระเบียบและลำดับวิธีการสอนใหม่ครับ
คือหลักๆคือเราไม่อินกับทฤษฎีที่โรงเรียนภาพยนตร์ทั่วไปสอนจริงๆ
คือพูดงี้ดีกว่าเราอินนะแต่ว่าเราไม่ได้ follow มันเป็นแบบ หัวใจหลักอะ อย่างที่บอกว่าคนส่วนใหญ่ follow อันนั้นไปหมดแล้ว แล้วก็ สิ่งที่เราเห็นคือ โรงเรียนภาพยนตร์ส่วนใหญ่ที่ผลิตคนออกมา ไม่ได้บอกว่าเขาสอนไม่ดีนะ แต่ ส่วนใหญ่ที่รู้กันคือถ้า follow มากไปอ่ะมันก็ไม่ work อีกคือเรา follow เหมือนกันแต่ว่าเราไม่ได้ follow ทั้งหมด
เอาเข้าจริงผมไม่รู้ว่าตำรากระแสหลักมันมีอะไรบ้างอะไม่รู้เขาเอาง่ายๆคือเราไม่รู้ว่าปกติ ในคณะฟิล์มหรือเงี้ยเวลาเขาสอนเขียนบทเขาสอนยังไงฮะ ผมก็จะใช้วิธีเหมือนก็สร้างทฤษฎีขึ้นมาเองแต่จริงๆมันก็ไม่ใช่ทฤษฎีใหม่นะครับมันคือการแบบผมว่าสุดท้ายมันก็คือการหยิบยืมกฎสากลมันมาแหละในการทำบทแต่ว่าเราเอามาพูดในแบบฉบับของเรา ให้คนรู้สึกเข้าใจง่ายขึ้นหรืออะไรแบบนี้ครับประมาณนั้น แต่ปกติเราจะแบบ ไม่ได้เขียนพวกนี้แหละ เพราะว่า มันจะไกด์คนดูก่อนเลยเหมือนกับว่า เหมือนกับอยู่ดีเราได้ใบเฉลยมาแล้วว่าหนังเรื่องนี้จะเกี่ยวกับอะไรก่อนเข้าไปดูหนังอ่ะมันก็จะแบบอ้าวนู่นนี่นี่นะ
ตอนที่เราตั้ง ตัว ตั้ง HAL ขึ้นมาเราคิด direction ไม่เหมือนกันแต่ว่า ถ้าเราคิด direction มากไปมันจะกลายเป็นการครอบหัวคนที่มาเรียน ฉะนั้นถามว่า direction ที่นี่มีไหมมีแต่เราไม่เน้นมากเพราะว่า จากที่เราเรียนกันมา 2-3 รอบแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าคนที่มาสมัครส่วนใหญ่จะไม่ได้มาแบบเป็นประเภทเดียวกันบางคนก็อยากจะแบบโอ้อยากจะไปสปิลเบิร์กเหลือเกินหรือว่าบางคนก็อยากจะแบบ โอ้ยผมมาทางทาคอฟสกี้เลยอะไรเงี้ย เราเหมือนกับว่าเราแค่ช่วยเปิดทางให้เขามากกว่า ฉะนั้น มันก็เลยจะบอกยากเหมือนกันเพราะว่าการสอนอย่างนี้มันต้องใช้ ทักษะของอาจารย์สูง แล้วก็เราซึ่งผมซึ่งเป็นคนดูคลาสก็ต้องคอยคุยว่าแบบโอเคน้องคนนี้เขายังไงอะไรเงี้ยเราจะได้รู้ว่าโอเคไปถูกทางไหมหรือว่ายังไง
คือจริงๆมันต้องถามก่อนว่าคือมันจะมีการถามหรือมันจะมีการเอาแบบหนังที่เขาชอบมาให้ดูหรืออะไรแบบนี้ครับว่าอ๋อคนนี้ชอบประมาณนี้มันจะประมาณนี้แหละ ประมาณนั้นแล้วก็แต่ว่าโดยหลักๆผมอยากให้เขาได้รู้จากกรอบหลักก่อนนะฮะหมายถึงว่าไม่ได้หมายถึงว่า mainstream หรืออะไรมันคือแบบกรอบสากลซึ่งแต่ว่าหมายถึงว่า ส่วนใหญ่ mainstream มันจะใช้กรอบนี้สมมุติว่ากรอบ3องค์อะไรก็ตามอย่างเงี้ยมัน basic มากอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดรู้กรอบอ่ะเราจะรู้วิธีกระโดดออกนอกกรอบได้ละแต่ถ้าเกิดเราแบบ สอนแบบปล่อยเซอร์ตอนแรกอาจจะแบบอาจจะหลงทางกันได้นิดนึงคือพยายามจะบอกว่าอยากให้เขียนแบบหนังธรรมดาก่อน เพราะว่าอย่างน้อยเรารู้จักมันละเราจะรู้แล้วว่าแบบ กระโดดออกยังไงได้บ้างหรืออะไรแบบนี้ฮะ ประมาณนั้นครับ
คือก่อนที่จะสอนนะผมจะถามคนในคลาสว่า อยากเป็นอะไรกันอะไรเงี้ยซึ่งส่วนใหญ่ทุกคนจะบอกว่าอยากเป็นผู้กำกับโอเคคือถ้ามาทางนั้น ก็คือสิ่งที่ผมคิดว่าผู้กำกับควรรู้ทุกอย่างอะไรเงี้ยผมก็จะเอามาตกตะกอนแล้ว ก็จี้เป็น detail ว่ามันมีแบบนี้แบบนี้นะซึ่งวิธีการเรียนการสอนมันก็คือสองแขนงครับคือทดลองก็คือออกไปถ่ายจริงๆกับ ในเชิงเลคเชอร์ซึ่งเป็นสิ่งที่มันก็ต้องรู้บ้างไม่ใช่แบบมันจะไม่รู้เลยไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าโลกมันเข้าไปสู่ยุคดิจิตอลแล้วบางทีแบบ มันก็ต้องมีความรู้ของวิธีคิดในระบบอนาล็อกบางอย่างที่มันตกค้างมาสู่ดิจิตอลที่เราควรรู้มันก็ควร ยังเก็บเอาไว้ฮะเพื่อ คนที่เขาทำงานเขาจะได้เข้าใจถึงหลักการในการคิด หลักการในการออกแบบโปรแกรมบางอย่างขึ้นมาเพื่อตัดหรือว่าหลักการในการทำงานว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้แบบนี้คือทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปของมันครับ
เห็นเป็นคราบลิปสติก แปลว่าอะไรหญิงมองที่มือของตัวเอง
ก็เมื่อกี้เขาเอานิ้วโป้งไปจับตรงปาก
ถูก อ๋ออ๋ออืม
แล้วก็เอามาจับจับดูแล้วก็เห็นว่าเป็นลิปสติก
นิ้วโป้งชี้คราบลิปสติกเสียงน้ำในห้องน้ำเดินมาดีได้เห็นอะไรบางอย่าง
โดยเบื้องต้นแล้วคนที่เขาจะมาเรียนเขียนบทเนี่ยนิสัยส่วนตัวเขาควรจะแบบว่า สนใจในบริบทของสังคมสนใจในเรื่องการเมืองไหมเขาควรจะต้องเป็นคนยังไงก่อน
คือจริงๆเขาผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ สนใจในเรื่องมนุษย์นะฮะหมายถึงว่าไม่จำเป็นต้องเป็นการเมืองเขาจะไม่สนใจการเมืองแต่เขาสนใจสังคมศาสตร์ก็ได้เขาจะสนใจศาสนาก็ได้หรืออะไรแบบเนี้ยมันอะไรก็ได้แต่ว่า มันคือการเป็นคนที่สังเกตแล้วก็ ลง detail กับมันนะฮะเพราะว่าผมว่าเรื่องบทมันก็จะเป็นเรื่องคนทั้งนั้นแหละหมายถึงว่าเราทำหนังให้คนดูฮะมันก็จะเกี่ยวกับมนุษย์ทั้งนั้นแหละเพียงแต่ว่า ในความเป็นมนุษย์มันก็มีตั้งหลายด้านอะไรเงี้ยความรักก็ได้ ตลกก็ได้อะไรเงี้ยมันคือจริงๆมันคือ อย่างน้อยคือ เข้าใจความเป็นมนุษย์นะฮะ แต่พูดก็ดูยากนะถ้าเกิดง่ายๆก็คือแบบเป็นคนสังเกตสังการแล้วก็แบบอยากจะเล่าในสิ่งที่ตัวเองกำลังคิดอยู่ ในแบบของภาพเคลื่อนไหวหรืออะไรแบบเนี้ย มันก็จะ ง่ายต่อการที่เข้ามาจูนกับคอนเน็กกันหน่อยอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
อยากรู้อยากเห็นนะครับคืออันนี้จากมุมผมนะอาจจะมีคนอื่นที่ไม่เห็นด้วยก็เดี๋ยวว่ากันไปละกันก็คือสำหรับผมคือต้องอยากรู้อยากเห็นต้องเป็นคนมีความอดทนต้องชอบการทดลอง ต้อง รับความกดดันบางอย่างได้เพราะว่าหนังไม่ว่าคุณทำหนังมาดีหรือแย่แค่ไหน มันต้องมีทั้งคนชอบและไม่ชอบแล้วเรารับตรงนี้ได้หรือเปล่าหรือว่า ต้องเป็นคนริเริ่มอะฮะคือ หนังที่เรากำลังทำอย่างน้อยสุดเราต้องเชื่อว่ามันจะออกมาแล้วเราจะชอบหรือว่ามันจะออกมาดีนี่คือสิ่งที่ควรมีไว้ ส่วนปัจจัยย่อยๆก็อาจจะเป็นเรื่อง การจิตวิทยาการจัดการคนหรือว่าอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องยิบย่อยไปครับ
แล้วก็คลาสที่3ที่เรามีก็คือคลาสการแสดงโดย คุณธันวาริน ก็คนนี้เป็นผู้กำกับ นายกสมาคมผู้กำกับ
ก็คือรูปแบบของคลาสอะค่ะจะเป็นเราดูผู้เรียนเป็นหลัก วันแรกเราก็จะมีการคุยก่อนว่าอยากจะคนที่มาเรียนเป็นใครมาจากไหน อยากจะเอาพื้นฐานของด้านการแสดงไปใช้เพื่อทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็สนใจเรื่องการทำหนังเขาก็อยากจะเป็นทั้งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้กำกับอะไรเงี้ยสนใจทางด้านผู้กำกับ เพราะฉะนั้นเขาอยากจะมาเรียนคลาส acting เพื่อที่ทางพัฒนาตัวเขาด้วยแล้วก็จะได้รู้ได้เข้าใจว่าตัวนักแสดงเป็นยังไง หรือการจัดการกับนักแสดงอารมณ์ หรือเรื่อง ความรู้สึกอยากได้แบบไหนนักแสดงทำไมถึงทำไม่ได้หรือว่าอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะได้เข้ามาลงในส่วนของนักแสดงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแต่คือเขาจะเอา เรื่องของการแสดงไปใช้เพื่อการต่อยอดมากกว่าที่จะเป็นตัวนักแสดงหลักๆเองจริงๆค่ะ แบบมาอยู่ข้างหลังจะมาลูบคลำมาจับอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆแล้วผม
แต่ว่า ก็ไม่
เอาจริงเลยนะคือว่า อยากเป็นคือเดิมเนี่ยก็ทำหนังสั้นอยู่ก็กำกับทำหนังสั้นอยู่ประมาณ 4-5 เรื่องอะไรเงี้ย แล้วก็ไอ้ที่สิ่งที่อยากได้จากการมาเรียนครั้งนี้คือเรามองว่าบางครั้ง เราคิดบทได้เราคิดพล็อตเราคิดอะไรได้เราควบคุมเรื่องภาพเรื่องอะไรได้บ้างแต่ว่าในส่วนของการแสดงบางทีมันเป็นหัวใจสำคัญของการที่จะทำให้คนดูเชื่อไม่เชื่อในหนังเรื่องนั้นเลย เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ผมอยากจะมาเติมเต็มในส่วนที่โดยส่วนตัวรู้สึกว่า มันยังขาดอยู่แล้วก็ แล้วอีกอย่างมองว่าคือการเรียนรู้มันไม่มีระยะเวลาไม่มีอายุไม่มีการจบสิ้นอยู่แล้วก็เลยมองว่าถ้าเกิดเราได้เติมเต็มในส่วนนี้ปุ๊บเนี่ยมันน่าจะเป็นวิชาที่ไปพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงตัวเราให้เป็น ไปบีบนักแสดงหรือเป็นผู้กำกับการแสดงที่ดีที่น่าสนใจได้มากขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยก็เลยถึงได้มาเรียนครับ
คือก็จะพัฒนาทักษะทางด้านการแสดงค่ะแต่ถามว่า6ครั้งเนี่ยมันน้อยมากแม้กระทั่งตัวนักแสดงเองจริงๆเนี่ยมันก็ยังไม่เพียงพอมันต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆไปต่อเรื่อยๆเพียงแต่ว่าเราปูพื้นฐานให้เขาว่า นักแสดงคือเป็นแบบนี้การที่จะมาเป็นนักแสดงต้องทำอะไรบ้างการจัดการกับอะไรบ้างหรือแม้กระทั่ง การที่เขาต้องทำงานกับนักแสดงเป็นยังไงบ้างมันใช้ได้จริงๆในวิชาชีพคือทำให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันและใครที่รู้สึกว่า อาจจะไม่ได้ชอบที่จะแสดงแต่ว่าพอมาเจอคลาสนี้เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วตัวเองอาจจะมีความสามารถภายในแฝงอยู่อะไรเงี้ยค่ะมันก็คือแล้วแต่เอาไป พัฒนาปรับใช้ได้แต่คงไม่ได้ถึงขั้นว่าคุณจะสามารถเป็น นกสินใจได้ภายในระยะเวลา6ครั้งแต่ว่ามันจะถูกพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วว่าถ้าคุณอยากให้เก่งขึ้นคุณก็ต้องต่อยอดมากขึ้นฝึกฝนฝีมือทางการแสดงไปเรื่อยๆค่ะ
คือถามว่าในเวลาแค่นี้มันคงไม่ได้อะไรเยอะแยะมากมายแต่ว่า ไอ้สิ่งที่เขาให้ไว้ในจุดเริ่มเนี่ยมันทำให้เราไปคิดคือถ้าเราไปคิดต่อได้เนี่ยเราก็จะไปต่อได้เยอะมากมันก็คงจะทุกรูปแบบของอารมณ์ เลยแหละความรู้สึกผมนะ
นั่งคุยกันนะเนี่ยวันนั้นไปนู่นนี่งานแต่งงานเฮ้ยหัวเราะอุ๊กอิ๊กอ้ามีความสุขมันต้องแบบคืออันเนี้ยค่ะอย่างของแอนเองเวลาสอนนักเรียนการแสดงเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งคือพื้นฐานเนี่ยคล้ายๆกันนะคะแต่ว่าเราจะเน้นเพื่อให้เกิดทำความเข้าใจแล้วเราก็เอาไปใช้ต่อยอดจริงๆในวิธีการทำงานเราไม่ได้เน้นเพื่อพัฒนาทักษะนักแสดงเป็นหลักเพื่อให้เป็นนักแสดงที่ดีมากเพียงแต่ว่าให้เขารู้ว่านักแสดงควรจะเป็นยังไงได้ลองมาเล่นเองเป็นยังไงหรือว่าถ้าอยากจะได้ความรู้สึกแบบนี้เหตุผลแบบนี้ทำไงความเชื่อแต่คือพื้นฐานโดยรวมคือมาจากวิธีการพัฒนานักแสดงนะคะ
คือผมมองว่า คืออย่างแรกนี้ก่อนคือที่ตัดสินใจมาเรียนที่เนี่ยก็คือรู้สึกว่ามัน ผมมีความรู้สึกว่า มันไม่ได้เป็นการสอนการแสดงแบบ ละครเวทีมันเป็นการสอนการแสดงลักษณะของการแสดงที่เป็นภาพยนตร์และดูเป็นธรรมชาติและที่สำคัญก็คือว่า มันเป็นคนที่เข้ามาสอนเนี่ยเขาทำงานอยู่จริงในวงการภาพยนตร์ ถามว่าองค์ความรู้ได้อะไรบ้างก็คง มันก็ยังน่าจะเป็นเบื้องต้นนะน่าจะเป็นการฝึกให้เรารู้สึกตีความแล้วก็คิดเข้าใจในอารมณ์ของคนของตัวละครในรูปแบบต่างๆ ในระดับหนึ่งครับแต่ว่ามันก็เป็นจุดเริ่มที่เราสามารถเอาไป คิดต่อแล้วก็ตีความต่อได้อีกอะฮะ
คือ มันได้เข้าใจ เขาเรียกว่าอะไรอะได้เข้าใจตัวอื่นๆซึ่งบางทีมันอาจจะอยู่ในตัวเราด้วยซ้ำนะได้เข้าใจถึงการไปสวมบทบาทของคนอื่นๆโดยที่จริงๆแล้วเราก็มีความเป็นคนอื่นๆนั้นอยู่ข้างในเพียงแต่ว่าเราถูกปิดกั้นเอาไว้เราถูกกดเอาไว้หรือว่าเราอาจจะไม่ได้แสดงส่วนนั้นออกมาบางที มีบางครั้งที่ให้วอร์มทำเอ็กซ์ไซส์ให้ชกอย่างเงี้ยค่ะต่อย ด้วยใช้ความแรงบางคนรู้สึกว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยชกคนแต่พอได้ลองชกแล้วเอ้ยบางทีรู้สึกดีการได้ออกเสียงอะไรเงี้ยมันเหมือนกับรู้จักคนอื่นภายในตัวเราเองด้วยแล้วก็ถ้าเทียบในแง่ของการทำงานคือถ้าเราแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นนักแสดงเราก็คือได้เข้าใจกับว่า เวลาที่คนเป็นนักแสดงเขาต้องทำงานอะไรบ้างหรือถ้าเราจะเข้าไป จอยกับเขาอะไรเงี้ยเราจะมีวิธีการเชื่อมต่อกันยังไงให้ทั้งเขาและเราเห็นภาพอันเดียวกันรู้สึกแล้วก็เข้าใจกันประมาณนี้
ฆ่าฉันสิ ฆ่าฉันสิ ฆ่าฉันสิ
มันก็ค่อยๆต่อยอดอะค่ะคือเราเรียนภายใน6ครั้งเนี่ยมันก็จะมีคือถามว่าน้อยไหมมันก็ค่อนข้างน้อยแล้วก็รวบรัดแต่ว่าก็จะพยายามทำให้ครอบคลุมที่สุดนะคะมันก็จะมาตั้งแต่พื้นฐานการ ทำงานกับตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นสมาธินะเรื่องเสียงเรื่องการใช้ร่างกายนะคะเคลื่อนไหวยังไงออกเสียงยังไงหรือว่าการมีโฟกัสมีสมาธิมีจินตนาการอะไรเงี้ยนะคะแล้วหลังจากนั้นพอเขาทำงานกับตัวเองเริ่มรู้ว่าตัวเองทำงานยังไงแล้วเนี่ยมันจะเริ่มออกไปเริ่มมีบทมี dialogue มากขึ้นจากการที่เริ่มเป็นแค่คำคำหนึ่งอาจจะเป็นเริ่มเป็นประโยคเป็น dialogue หรือเรามี objective ให้เขาว่าตัวนักแสดงอยากจะได้อะไรสิ่งที่กำลังถ่ายอยู่หรือว่ากำลังแสดงอยู่เนี่ยตัวนักแสดงเมื่อเล่นเป็นตัวนั้นแล้วเนี่ย ตัวละครกำลังคิดอะไรอยู่ให้เขาตีความให้จินตนาการสร้างเรื่องมาต่อเขาแค่เดินมากินข้าวแต่ว่าเขากินเพราะอะไรกินแล้วจะไปไหนต่อหรือทำไมเขาต้องกินกินอย่างมีความสุขหรือกินอย่างทุกข์ทรมานอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะช่วยเขาในเรื่องนี้นะคะ หาจุดโฟกัส เบาที่สุดอย่าให้ตัวเองมีเสียง
ก็อย่างที่ผมบอกคือว่าคือ เขาคงจะถ่ายทอดลักษณะที่ว่า เหมือนกับ ให้เรารู้สึก ให้เราเริ่มที่จะคิดแล้วก็เข้าใจตีความเองเป็นมากกว่า
อันนี้คือพอมันเริ่มจากตัวเองเริ่มมามีบทมี dialogue มี objective อะไรที่มันชัดเจนขึ้นมันก็เริ่มมาถึงเรื่องของการปฏิสัมพันธ์ คนนั่งคุยคนเดียวกับนั่งคุยสองคนหรือว่าคุยโทรศัพท์หรือการคุยที่คิดว่ามีอีกคนหนึ่งโต้ตอบอะไรเงี้ยโดยที่ให้เขาเป็นคนจินตนาการเอง พอเสร็จปุ๊บจินตนาการเสร็จลองมีของจริงมามีคนจริงๆมาต่อเนื่องกันนะคะ สองคนเสร็จแล้วลองทำงานเป็นกลุ่มนะคะเราเป็นนักแสดงด้วยแล้วเราอยากให้เพื่อนคนอื่นเป็นยังไงด้วยมันก็จะมีการแบบ discuss กันว่าอยากจะได้แบบนี้แบบนี้แบบนั้นหรือแม้กระทั่งเราออกมาเป็นตัวดูเองกำกับเองว่าเราอยากให้นักแสดงคนนี้3คนที่เรามีเพื่อนในคลาสเนี่ยนะคะแล้วเราอยากจะให้เพื่อนทำอะไรบ้างแล้วเพื่อนที่เป็นนักแสดงให้เราเนี่ยสามารถทำได้อย่างที่เราต้องการไหมถ้าทำไม่ได้เรามีวิธีการจัดการกับนักแสดงคนอื่นๆยังไงอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะได้เรียนรู้หมดทั้งกระบวนการของอยู่ภายในตัวเองอยู่ระหว่างคู่ตรงข้ามแล้วก็ออกมามองภาพใหญ่นะคะแล้วก็จะมีการแบบ ได้ไปดูสถานที่จริงซึ่งเป็นครั้งที่6ของเราครั้งสุดท้ายเหมือนคล้ายๆว่าได้ลองไปออกกองดูงานจริงๆเวลานักแสดงจริงๆเล่นเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ไปลองเป็นแบบเอ็กซ์ตร้าเดิน ในฉากในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างน้อยๆผู้สอนเองเนี่ยเขา ก็จะสังเกตเราเขาก็จะจับพฤติกรรมเราหรือว่าดูเท่าถึงทุกคนมากได้มากขึ้นแล้วก็ในการที่เราจะเอามา วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์โดยตัวเราเนี่ยเขาก็จะมองได้ชัดเจนขึ้นว่า ตรงนี้ยังขาดตรงนั้นตรงนั้นยังเพิ่มตรงนี้อยู่ ควรจะเติมตรงไหนหรือว่าสิ่งไหนที่เราขาดตกบกพร่องไป ผมมองว่าดีคนน้อยๆก็ดีเหมือนกัน
พูดงี้ดีกว่าตอนนี้เรามีอยู่ 2-3 ที่ที่พี่รู้แล้วก็มีอีกเป็นแบบอาจจะมี5-6ที่ที่พี่ไม่รู้อะไรเงี้ย ที่นับเฉพาะที่เข้ามา walk in สมัครแล้ว ก็ เรียนซึ่งไม่นับพวกแบบ เวิร์กช็อปอะไรเงี้ยนะ ที่ How จะเป็นที่เดียวที่เป็นคนรุ่นใหม่ทั้งหมด แล้วก็เราไม่ได้ยึดตามแบบแผนของแบบ หลักสูตรไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรคือหลักสูตรเรามีแต่ว่าเราไม่ได้ยึดหลักสูตรที่แบบบางที่อาจจะแบบหลักสูตรเก่ามากแบบเอาหนังขาวดำมาฉายโอเคหนังขาวดำเป็นเรื่องนึงที่เราควรจะต้องเรียนแต่ไม่ใช่ทั้งหมด แล้วก็คนที่สอนที่เราเนี่ยเป็นแค่กลุ่มเดียวที่ยังทำงานจริงๆจังอยู่คือที่อื่นจะเป็นแบบเกษียณมาแล้วหรือว่าอาจจะเคยทำหนังมาเรื่องสองเรื่องมาสัก 10-20 ปีที่แล้วหรืออาจจะ ไม่รู้ว่าเป็นใครด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ของเราคือทุกคนสามารถเรียกโปรไฟล์ได้สามารถได้ว่าโอเคอาจารย์คนนี้คือใครเรียกโปรไฟล์มาดูหน่อยทำงานจริงไหมมีรางวัลอะไรบ้างเรียกได้หมด